การเลือกอัญมณีและสีรถ สีรถและหินมงคลตามวันเกิดที่เสริมธาตุไฟในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เครื่องรางแนะนำ การเลือกสีของพาหนะและหินมงคลที่ช่วยเสริมบารมีและโชคลาภตลอดการเดินทาง สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง มายเซท Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระดีๆที่มีประโยชน์เพื่อการให้ความรู้มาเรียบเรียงเป็นบทความให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้กับท่านในเรื่องที่น่าศึกษากันอีกเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่องการเลือกอัญมณีและสีรถ สีรถและหินมงคลตามวันเกิดที่เสริมธาตุไฟในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า I. ถ้าพาหนะของคุณเปรียบเสมือนบัลลังก์ หินมงคลคือพลังบารมีแห่งปีม้าไฟ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นปีมะเมีย ธาตุไฟ พลังงานของการเดินทาง การเจรจา และความเร็วในการรับทรัพย์มีความโดดเด่นอย่างมาก รถจึงไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือบัลลังก์เคลื่อนที่ที่ต้องมีสีและพลังงานที่ถูกต้องเพื่อดึงดูดความสำเร็จ ขณะที่อัญมณีและหินมงคล คือแหล่งพลังงานธรรมชาติที่มีความถี่เฉพาะตัว การพกพาหรือสวมใส่หินที่เหมาะสมกับดวงชะตา จะช่วยปรับสมดุลธาตุและเสริมบารมีให้เราสามารถเอาชนะอุปสรรค และรับโชคลาภตลอดการเดินทาง บทความนี้จะเปิดเผยเคล็ดลับการเลือกสีรถที่ถูกต้องตามหลักทักษา หรือวันเกิด และการเจาะลึกอัญมณีที่เสริมธาตุไฟในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้การเงินของคุณพุ่งทะยาน และทุกการเดินทางมีแต่ความปลอดภัยค่ะ ที่สอง ศาสตร์แห่งสีรถตามวันเกิด ทักษะพาหนะเรียกทรัพย์ หลักการเลือกสีรถตามวันเกิด คือการเลือกสีที่ช่วยเสริมด้าน สี โชคลาภ มูละ ทรัพย์สิน และมนตรี ผู้อุปถัมภ์ พร้อมทั้งหลีกเลี่ยงสีที่เป็นกาลกินีโดยเด็ดขาด วันเกิด สีที่เสริมสี โชคลาภ ความสำเร็จ สีที่เสริมมูละ ทรัพย์สิน การเงิน สีที่เสริมมนตรี ผู้อุปถัมภ์ บารมี สีกาลกินี ห้ามใช้เด็ดขาด วันอาทิตย์ เขียว ทุกเฉด ดำ ม่วง เทาเข้ม แดง ส้ม เหลืองน้ำเงิน ฟ้า วันจันทร์ ดำ ม่วง เทาเข้ม ส้ม เหลือง แดง เขียว ทุกเฉด แดง สด โทนสีร้อน อังคาร ส้ม เหลือง แดง เทา น้ำตาล ดำ ม่วง เทาเข้ม ขาว ครีม เหลืองอ่อน วันพุธกลางวัน เทา น้ำตาล เหลืองอ่อน ขาว ครีม ดำ ม่วง เทาเข้ม ชมพู ส้ม แดง วันพุธวันกลางคืน น้ำเงิน ฟ้า โทนสีสว่าง ขาว ครีม ส้ม เหลือง แดง ส้ม แดง วันพฤหัสบดี แดง ส้ม ชมพู เขียว ดำ ม่วง ดำ ม่วง เทาเข้ม สุก ขาว ครีม เหลืองอ่อน ดำ ม่วง เทาเข้ม ส้ม เหลือง แดง เทา น้ำตาล โทนขมุกขมัว วันเสาร์ ดำ ม่วง เทาเข้ม แดง ส้ม เหลือง ขาว ครีม เขียว ทุกเฉด การตีความและการเลือกสีรถที่ให้ผลทันตา เน้นสีเสริมสี โชคลาภ หากเน้นเรื่องความสำเร็จที่รวดเร็ว การลงทุนเห็นผล และการชนะการแข่งขัน ควรเลือกสีที่เสริมสีเป็นหลัก เพราะเป็นสีที่ดึงดูดโอกาส เน้นสีเสริมมูละ ทรัพย์สิน การเงิน หากเน้นเรื่องความมั่นคง การเก็บเงินอยู่ และการจัดการทรัพย์สิน ควรเลือกสีที่เสริมมูละ เพื่อให้รถคันนี้เป็นพาหนะที่นำมาซึ่งเงินทอง ห้ามสีกาลกินี สีที่เป็นกาลกินีจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุ ความขัดแย้ง และความเสียหายทางการเงิน ควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด แม้จะเป็นสีที่ชอบก็ตาม เคล็ดลับเสริมดวงรถตามหลักธาตุไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนื่องจากปีนี้คือปีธาตุไฟ หากรถของท่านไม่ได้เป็นสีที่เสริมธาตุไฟโดยตรง เช่นแดง ส้ม หรือชมพู ควรเสริมด้วยอุปกรณ์ภายในรถที่เป็นสีธาตุไฟ หรือธาตุดิน เสริมด้วยธาตุไฟ ใช้พวงกุญแจสีแดง หรือพรมปูพื้นสีอม ชมพู เสริมด้วยธาตุดิน ความมั่นคง ใช้เบาะรองนั่งสีเหลือง หรือสีน้ำตาล หรือวางหินสีน้ำตาลเอาไว้ในรถ ศาสตร์แห่งหินมงคลตามวันเกิด หินนำโชคสำหรับธาตุไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อัญมณีคือการดึงพลังงานบริสุทธิ์ของโลกมาใช้ การเลือกหินมงคลต้องดูทั้งวันเกิด และเป้าหมายที่ต้องการเสริม หนึ่ง กลุ่มหินมงคลเสริมธาตุไฟ ชื่อเสียง อำนาจ และความรุ่งโรจน์ สำหรับผู้ที่ต้องการเสริมพลังงานไฟในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้โดดเด่นเรื่องชื่อเสียงและการเลื่อนตำแหน่ง ควรเลือกหินที่มีพลังงานร้อนแรง ทับทิม หรือรูบี้ เป็นราชาแห่งอัญมณีธาตุไฟ เสริมอำนาจ บารมี และการเป็นผู้นำอย่างสูงสุด โกเมน หรือการ์เน็ต เสริมความกระตือรือร้น ความกล้าหาญ และความมั่นคงทางการเงินจากการลงมือทำ ซันสโตน หรือซันสโตน หินแห่งความรุ่งโรจน์และโชคลาภ เสริมพลังงานความสดใส และดึงดูดโอกาส สอง กลุ่มหินมงคลเสริมธาตุดิน ความมั่นคง ทรัพย์สิน
ธาตุดินเป็นธาตุที่ไฟให้กำเนิด การเสริมธาตุดินจึงเป็นการดึงดูดทรัพย์สินที่ยั่งยืนและตำแหน่งที่มั่นคง หยก หรือเจด หินแห่งความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวย เสริมสุขภาพที่ดี และอายุยืน บุษราคัมหรือ Yellow Sapphire เสริมสติปัญญา ความกล้าหาญในการตัดสินใจ และความสำเร็จในอาชีพ สิทริน หรือสิทริน หินแห่งการค้าขายที่ดีที่สุด ดึงดูดเงินทองจากทุกทิศทางและทำให้เก็บเงินอยู่ ตารางสรุปหินมงคลตามวันเกิดหินนำโชคคู่บารมีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตารางนี้จะแบ่งหินมงคลออกเป็น สาม หมวดหลัก เพื่อให้ง่ายต่อการเลือกสรรตามเป้าหมาย การเงิน อำนาจ และความเมตตา วันเกิดหินเสริมการเงินหรือทรัพย์สิน มูละ หินเสริมอำนาจตำแหน่ง เดช หินเสริมเมตตาผู้อุปถัมภ์ มนตรี
วันอาทิตย์ อเมทิสต์ ม่วง ดำ เสริมความลับ ลึกลับของทรัพย์ หยก เขียว เสริมความร่มเย็นและชื่อเสียง เพชร หรือควอตซ์ขาว เสริมโชคลาภ อายุยืน วันจันทร์ ซิทริน เหลือง ส้ม เสริมการค้าขายและการเจรจา ทับทิม แดง เสริมความมีสง่าราศีและความสำเร็จ โกเมน แดงเข้ม เสริมความมั่นคงและการงาน วันอังคาร อเมทิสต์ ม่วง ดำ เสริมความมั่งคั่งที่มาจากความพยายาม มรกต เขียว เสริมโชคลาภและความรุ่งเรือง หินมงคลสีดำ Black Obsidian เสริมการป้องกันภัยและการอุปถัมภ์ วันพุธกลางวัน เพชร หรือควอตซ์ขาว เสริมความบริสุทธิ์ของเงินทอง โรสควอตซ์ชมพู เสริมความรัก ชื่อเสียง ความเมตตา Tiger Eye น้ำตาล เสริมอำนาจ บารมี ความน่าเกรงขาม วันพุธกลางคืน หยก เขียว เสริมความอุดมสมบูรณ์และความสุข ไพไรท์ทอง เสริมอำนาจและผู้อุปถัมภ์ Tiger Eye น้ำตาล เสริมความมั่นคงในทรัพย์สิน วันพฤหัสบดี โอปอล ฟ้า น้ำเงิน เสริมการเงินจากการสื่อสาร ทับทิม แดง เสริมโชคลาภและความสมหวังในชื่อเสียง บุษราคำ เหลือง เสริมความรู้ สติปัญญา และความมั่งคั่ง วันศุกร์ Tiger Eye น้ำตาล เสริมความมั่นคงและการสะสมทรัพย์ อเมทิสต์ ม่วง เสริมอำนาจที่มาจากปัญญา มรกต เขียว เสริมความสำเร็จและความเมตตา วันเสาร์ โรโดไนท์ชมพู เสริมโชคลาภจากการเสี่ยงโชค ไพไรต์ทอง เสริมอำนาจและการคุ้มครอง อะความารีน ฟ้า น้ำเงิน เสริมการเงินจากผู้อุปถัมภ์ สี่จุดหนึ่ง ตำแหน่งการสวมใส่ที่ถูกต้อง Placement of Power เงินทอง มูละ หากต้องการให้เงินไหลเข้า ควรใส่สร้อยข้อมือที่มือซ้าย มือที่รับพลังงาน และควรเป็นหินที่มีธาตุดิน หรือธาตุทอง เพื่อให้ทรัพย์สินมั่นคง อำนาจ การเจรจา เดช หากต้องการเสริมบารมี อำนาจ และการควบคุมสถานการณ์ ควรใส่หินไว้ที่มือขวา มือที่ปล่อยพลังงาน หรือสวมใส่เป็นสร้อยคอ เพื่อเสริมบารมีที่ส่วนลำคอ หรือใบหน้า ความปลอดภัยในการเดินทาง รถ ควรมีหินมงคลขนาดเล็ก เช่น อเมทิสต์ หรือออบซิเดียนสีดำ Black Obsidian วางไว้ที่คอนโซลหน้ารถ หรือแขวนไว้ใกล้กระจกมองหลัง เพื่อป้องกันพลังงานลบและอุบัติเหตุ บทสรุปก็คือ การเชื่อมต่อพลังงานสู่ชีวิตมงคล การเลือกสีรถและอัญมณีในปีม้าไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นมากกว่าแค่แฟชั่น หรือความเชื่อส่วนบุคคล แต่คือการปรับจูนความถี่ของพลังงานรอบตัว ให้สอดคล้องกับดวงชะตา และพลังงานแห่งปี สีรถคือการเสริมทั้งเสื้อคลุมพลังงานของพาหนะ ที่ต้องหลีกเลี่ยงกาลกินีโดยเด็ดขาด และเน้นสีที่เสริมมูละการเงินเป็นหลัก อัญมณีคือเครื่องสร้างความสมดุลที่จะช่วยควบคุมความร้อนแรงของธาตุไฟในปีนี้ ให้กลายเป็นพลังงานที่นิ่ง มั่นคง และนำมาซึ่งทรัพย์สินธาตุดิน และอำนาจธาตุทอง เมื่อคุณได้เลือกสีรถที่ถูกต้อง และสวมใส่หินมงคลที่เสริมธาตุตามวันเกิดแล้ว ทุกการเดินทางของคุณจะเต็มไปด้วยความปลอดภัย และทุกย่างก้าวในชีวิตจะถูกนำพาไปสู่โชคลาภและความมั่งคั่ง ที่เห็นผลทันตาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ และเราหวังว่า มายเซท Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ ความเข้าใจให้กับคุณ ไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และอยากรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง มายเซท Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณค่ะ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ